สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตแปลงที่ดินนะคะ แปลงนี้ค่ะ ที่เราเพิ่งจะรังวัดแบ่งเขตนะคะ แบ่งแยกจากโฉนดใบใหญ่นะคะ มาเป็นใบเล็กนะคะ แปลงนี้ค่ะเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 7.9 ตารางวาค่ะ เสนอขายราคาตารางวาละ 4,500 บาทค่ะ คือแปลงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไปจดกับตรงที่มีโครงสร้างด้านนู้นนะคะ นี่นะคะที่เพิ่งรังวัดไปเมื่อวันเสาร์นะคะ เราก็พามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดของที่ดินติดคลองแอนค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ติดถนนลาดยางนะคะ ด้านข้างนี้ก็เป็นถนนทางสาธารณะนะคะ กว้างประมาณ 7 เมตรนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดของหน้าแปลงที่ดินนะคะ อยู่ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ถ้าเราใช้เส้นทางนี้นะคะ ออกไปหน้าปากซอยนั่นคือซอยเจริญทรัพย์นะคะ ถนนเลียบคลอง10กม7ค่ะ หรือถ้าเรามาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เราจะใช้เส้นทางซอยข้างๆนี้เพื่อมาแปลงนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะไปตรงซอยเทศบาล 13 ที่มันเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็มายังหน้าแปลงตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านใดสะดวกนะคะ ถ้าจะไปด้านนี้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากเทศบาลนะคะ ถ้าจะไปด้านนี้ก็อยู่ไม่ห่างจากเทศบาลหนองเสือมากนักค่ะ เข้าตัวเมืองตัวอำเภอนะคะ ก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ตารางวาละ 4,500 บาท เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 7.9 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนใกล้วัดใกล้ตลาดสด ใกล้โรงพยาบาลสถานที่ราชการนะคะ ถือว่าอยู่ใกล้ความเจริญมากๆนะคะ หากจะปลูกบ้านนะคะ ก็จะต้องปลูกโซนด้านในนะคะ หากระยะร่น 20 เมตรนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกบ้านได้นะคะ โซนด้านในนะคะ ด้านนี้ก็อาจจะเพื่อการเกษตรได้นะคะ ท่านใดสนใจที่ดินเพื่อปลูกบ้านสวนหรือทำสวนเกษตรก็ติดต่อคุณตุ๊กได้นะคะ ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ สวัสดีค่ะ